มาแล้วมาแล้วสวัสดีครับพบกับช่องช่างเดี่ยว ชาแนล นะครับนะ หลังจากที่ลงคลิปไปเมื่อวานนี้ครับ อ่า ครัวหลังบ้านนะครับช่างมาดำเนินการเมื่อวานนี้ครับ ก็ เนี่ยครับเรียบร้อยแล้วนะครับ ช่างดำเนินการ เริ่มเริ่มเริ่ม ส่วนเชิงชายก็ครอบ นะครับ นี่ ทำการครอบอย่างดีเลยนะครับ อืม นี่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 ครับ สูตรด้านหลังนะครับก็ก่อขึ้นมานะครับ ก่ออิฐสามก้อนแล้วก็เทเอ็นแล้วก็ตั้ง เทเอ็น ปิด รอทำบาน หน้าต่างนะครับช่องนี้นะครับ นะครับฝั่งนู้นก็ ใส่เชิงชายเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูข้างในกันนะครับดูรายละเอียดงาน เร็วเร็วมากเลยนะครับ เข้ามาครับ ในส่วนรายละเอียดนะครับตัวนี้จะเป็นอ่า ประตูนะครับ ประตูออกด้านนี้ ก่อขึ้น ไว้รอติดตั้งบานประตูนะครับ ซึ่งมาตรฐานโอ้เสา เสาก็เหล็ก ปองอ้อย สิบสองมิลนะครับหน้าเสา หน้ายี่สิบเลย ความคงทนแข็งแรง สุดยอด เนี่ย ก่อขึ้นมาสามก้อนดูด้านในก็ได้นะครับ แล้วก็จะเทเอ็นไว้รองรับ บานหน้าต่างนะครับ ซึ่งจะเป็นบานอะไรนั้นก็เดี๋ยวรอดู สักระยะหนึ่งนะครับคง สองสามวันนี้ก็คงได้เห็นนะครับเพราะว่างานไปได้เร็วมาก นี่นะครับ ด้านนี้ก็ ก็ผลดีของการก่อก็คือเวลานะครับ ทำการทำอาหารนะครับ ข้างในครัวนะครับ บ้านใหญ่ก็จะเป็น ครัวที่ เป็นเคาน์เตอร์นะครับ เป็นเคาน์เตอร์ ซึ่งถ้าเป็นเคาน์เตอร์แล้วก็ขั้นด้านบนจะเป็นฝ้าเพดานนะครับ เป็นฝ้าเพดานแบบนี้นะครับ ก็จะทำให้เวลาทำอาหารนะครับกลิ่นควันหรือ อะไรมันจะนะครับนี่แก๊สแก๊สก็จะมี ตัวดูดควัน ซึ่งตัวดูดควันในบางทีมันก็ ช่วยได้ในระดับหนึ่งนะครับ มันก็จะมีกลิ่นอายนะครับ จะทำให้ฝ้าเพดานอาจจะ ได้กลิ่นอายตัวนั้นนะครับ จะทำให้สี เปลี่ยนไปนะครับ ก็เลย ถ้าจะเกิดมีการปิ้งย่างหรือทำอาหาร แบบก่อไฟอะไรก็ต้อง มาทำด้านนอกนะครับ นี่คือ จุดประสงค์หลักนะครับ จุดประสงค์หลัก ก็ขนาดก็ประมาณห้าเมตรคูณห้าเมตรนะครับ ก็เท่ากับยี่สิบห้าตารางเมตรนะครับ ช่างก็ดำเนินการเมื่อวานนะครับ ทั้งก่อทั้ง ติดตั้ง เชิงชายนะครับ ติดตั้งเชิงชาย บริเวณ รอบนอก ใช้เวลาหนึ่งวันนะครับเนี่ยเร็วเร็วมากเลย ก็อิฐอิฐก็จะเป็นอิฐมวลเบานะครับ อุปกรณ์การทำงานก็ ปูนก็ พร้อมทุกอย่างก็พร้อมนะครับ ก็อีกสักระยะหนึ่งช่างก็คงเดินทางมาถึง นี่คือ อัปเดตหน้างานนะครับหน้างาน เราจะมาดูด้านข้างด้านนี้นะครับนี่ เรียบร้อยแล้วนะครับเชิงชายด้านนี้ก็ ฝั่งนี้ก็จะก่อขึ้นไปสามก้อนเหมือนกันนะครับแล้วก็ทำการเทเอ็น เพื่อประคองอิฐอีกชั้นหนึ่งนะครับ ขอบข้างก็จะมีการเทเอ็นนะครับ จะมีหน้าต่างอีกด้านหนึ่งนะครับ จะมีด้านข้างและด้านหลัง ส่วนฝั่งนู้นก็จะเป็นประตู รายละเอียดงานนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น เชิงชายไว้สำหรับติดเชิงชายนะครับ นี่ก็คือรายละเอียดงานนะครับ ในช่วงเมื่อวานนะครับ หลังจากที่ถ่ายให้ เอฟ ซี ได้ดู ช่างเข้ามาก็ถ่ายให้ จากเริ่มต้นเมื่อวานนะครับ จนวันนี้ นะครับ ก็ได้ทำงานได้ ประมาณเท่านี้นะครับ ก็ถือว่าเร็วมากนะครับ เพราะว่าทีมงานเขาก็จะ ทำงานแบบ มืออาชีพ คือช่างจะแยกแยะงานกันออกไป แล้วก็จะ ลงมือทำเลยนะครับ ก็ส่วนรายละเอียด อย่างอื่นนะครับ เราก็จะค่อยอัปเดตให้ทุกท่านได้ดูนะครับ ตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะครับว่าการทำงานนะครับ ทีมช่าง ที่เข้ามาทำเสริม ทำอะไรลงไปแล้วนะครับ นี่นะครับ ช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงเริ่มต้นนะครับ คืองานขั้นตอนก่ออิฐนะครับ เก็บงานรายละเอียด หลังคา แล้วก็ถ้าก่อเสร็จก็คงฉาบลงมือฉาบ จับเสียม ติดตั้งบานแล้วก็ฉาบ ในส่วนที่เป็นบานประตูทางเข้านะครับ ส่วนบาน ประตู หน้าต่างก็คงจะเป็น บานอลูมิเนียม นะครับ มันถึงจะเหมาะสมกับตัวบ้านที่เป็นอลูมิเนียมทั้งหมดนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกการติดตาม สวัสดีครับ